เอาลงไปเลยจำนวนนี้แล้วแต่เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้แฟนทางบ้านนี่ค่ะลุงคริสนะคะเนื้อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันตอนเช้านะคะ พอดีวันนี้นะคะลุงคริสอยากกินไข่กระทะนะคะพรีเมียมนะคะเวอร์วังนะคะนี่คือกระทะของเราที่เราจะมาทำนะคะ ก็คือพรีเมียมจริงๆนะคะ เราไม่ใช่กระทะเล็กนะคะ เราต้องใช้อลังการงานสร้างนะคะท็อปปิ้งของเราก็คือส่วนประกอบหรือว่าเครื่องแต่งหน้าของ ไข่กระทะพรีเมียมของเรานะคะ ก็จะมีนี่นะคะ หมูสับนะคะ เราป้าก็ผัดใส่ซอสหอยอย่างเดียวแล้วก็ต้นหอมนะคะก็มีแฮม ไส้กรอก กุนเชียง ส่วนหมูยอ หรือว่าใครจะเพิ่มอย่างอื่นนะคะ จัดไปเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ท็อปปิ้งก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือไข่นะคะ เพราะว่าเมนูของเขาก็คือไข่กระทะนั่นเองนะคะ และที่พรีเมียมสุดๆนะคะ ก็นี่ค่ะ คือที่มันเล็กนะคะ ที่มันเล็กนะคะ เราก็เลยต้องจัดตามสภาพนะคะ คือชีสนั่นเองนะคะ เมนูวันนี้นะคะ เราจะใส่ชีสให้ลุงคริสด้วยนะคะก็ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ แค่กระทะใบบานขนาดนี้นะคะ ก็กินขาดแล้วนะคะก็ซุปเปอร์พรีเมียมแล้วนะคะ ก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก็เปิดแก๊สนะคะทำให้กระทะของเราร้อนก่อนนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านมีกระทะใบใหญ่กว่านี้นะคะ กินหลายๆคนก็จัดไปเลยนะคะซุปเปอร์พรีเมียมไปเลยนะคะ เอาให้อิ่มกันเลยนะคะ เราก็จะกินกับขนมปังนะคะ ก็ขนมปังแล้วก็เอาไปปิ้งหรือว่าไม่ปิ้งก็ได้นะคะ ใครมีเตาถ่านก็ปิ้งเตาถ่านเลยหอมดีนะคะพอดีป้ามีเตาอบก็ปิ้งในเตาอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอกระทะเราร้อนก่อน ส่วนของท็อปปิ้งนี่นะคะ ให้แฟนทางบ้านไปผัดไปคั่วให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คือทำให้เขาสุกก่อนนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ อย่างกุนเชียงนี่ก็ ทอดด้วยน้ำนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เบคอนก็เหมือนกันนะคะ ผัดกับน้ำมันให้เขา ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไส้กรอกหรือว่าหมูยอที่แฟนทางบ้านจะเอามาใช้นะคะ หมูสับนี้ก็ผัดให้สุกเรียบร้อยนะคะโอเคนะคะ มาดูขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็หลังจากที่กระทะเราร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่กระทะเราร้อนแล้วนะคะ เราก็ นี่นะคะ ตอกไข่ของเราลงไปเลยจำนวนนี้แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่แฟนทางบ้านเลยนะคะ พอดีเมนูวันนี้เป็นไข่กระทะพรีเมียมนะคะ ก็จะหลายลูกหน่อยนะคะ ไข่แดงเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ใส่ตามชอบเลยนะคะ ก็ให้เต็มกระทะเลย นี่นะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ไข่เขาเซ็ตตัวนิดนึง นี่ค่ะ ให้ไข่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้แฟนทางบ้านนี่ค่ะ ถ้ามีชีสนะคะ ก็ใส่ชีสลงไปนะคะ คือตอนนี้เป็นช่วงจัดหน้าท็อปปิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ จะใส่หมูใส่อะไรตรงไหนจัดไปเลยนะคะ หน้าท็อปปิ้งของเราเหมือนแต่งหน้าให้เขาอะค่ะ กุนเชียง ใส่ตามชอบเลยนะคะ ไฟอย่าแรงนะคะ ไฟอะ แฮม ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ตามชอบเลย นี่ค่ะ ชีสก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็โรยด้วยต้นหอมพริกไทย ซีอิ๊วขาวหรืออะไรเงี้ยตามชอบเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไข่กระทะพรีเมียมของเรากัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็วันนี้นะคะก็ <laughs> เห็นไก่กระทะนะคะไข่กระทะยักษ์นะคะพรีเมียมไม่พรีเมียมนะคะ อันนี้มันแบบว่าโอ้โห <laughs> นะคะ คือไปสั่งกินร้านไหนเนี่ยน่าจะพันกว่าบาทขึ้นไปนะคะ ถ้าขนาดนี้ I think in the restaurant 1000 up this ไข่กระทะ
Minimum.
ใช่ค่ะ
Yeah.
ไม่น่าจะถูกกว่านี้นะคะลุงคริสบอกนะคะ แล้วท็อปปิ้งซะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมไปด้วยกันค่ะ พร้อมกาแฟตอนเช้าอ่ะ
Mm-hmm.
ชนแก้วก่อนลุงคริสหิวค่ะ
Thank you.
อ่าฮะพอดีอ่ะ late อาหารเช้ามาเยอะ
It's too hot, the coffee. Mm.
ลวกปากกัน
<laughs>
ส่วนขนมปังก็อยู่ตรงนี้นะอาลุง จานขนมปังเอามานี่เอาหนึ่งก่อน
Mm-hmm. Yeah, one is fine for now.
เอาหนึ่งก่อนนะคะ
Mm-hmm.
อันนี้ก็เรากลัวไม่อิ่มนะคะ ทอดไข่ดาวมาอีก2ใบนะคะป้าพี่จี้ อันนี้6ใบ อันนี้อีก2นะคะ
Whoop. Wow.
total 8ใบ
Nice. Mm.
จริงๆอ่ะมันต้องมีแม็ก กี้นะคะมันจะเข้ากัน
Over here, cheese.
เนี่ยชีส เอาให้ลุงคริสนั่นก่อน มาแล้วค่ะต้องกินกับซอสแม็กกี้ ลุงคริสขี้ร้อนนะคะเหงื่อแตกเต็มเลยนะคะตอนเช้าๆเนี่ยกำลังดีค่ะ
Mm.
เอาไว้นี่ก่อนขนมปังกินไข่ก่อนแล้วกัน
Try the cheese.
เหรอ
Really much.
ชีสหมดไปแล้วมั้ง <laughs> คิดบอกว่าลองชีสสิ
No, I have a lot here.
เหรอ
Mm-hmm.
โอเค
All right. Nice breakfast.
มันอิ่มนะคะ ทุกโรงแรมนะคะเขาจะมีไข่ เนาะมันนี่ hotel five star four star
Mm. Mm-hmm.
เขาจะมีไข่กระทะนะคะ
I don't know. I never go to five-star hotels. <laughs> I just go to 2 stars.
เหรอ
Mm-hmm.
วันนี้ว่า see you go two star สักทีเลย
Yeah.
มีแต่สาม ครึ่ง
I'm a simple guy. Come on.
ทีครึ่ง
Yeah, maximum 3 king. I like style friendly. Mm.
มันทำให้อิ่มค่ะ เพราะมันเป็นโปรตีนทั้งนั้นเลยอะ
Mm.
แต่เข้ากันมากกับกุนเชียง เมื่อวานน่ะ บริษัทเขาโทรมา บริษัททำบ้านเขาไม่ได้โทรมาหรอกเขา แชทไลน์มา เราจะมี ไลน์กลุ่มกันนะ สำหรับสร้างบ้าน เขาไลน์มาว่า ให้คือตอนนี้กระเบื้องของเรามันไปติดกระเบื้อง ห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำของลุงคริส เปลี่ยนไป8รอบแล้วจนคนออกแบบเขาก็ปวดหัวค่ะ
Design accident.
ตอนแรกแกก็เลือกนะตอนไปเลือกกระเบื้องนะคะ แกเลือกเสร็จเร็วมาก แต่ป้าต้องรับผิดชอบ3ห้องน้ำ ที toilet นะคะ I have to ต้องเลือก แต่ลุงคริสแค่ห้องน้ำเดียวของลุงอะ one only for ลุงคริสแต่ลุงคริสแบบว่าเปลี่ยนแบบว่า เปลี่ยนตลอดเลยอ้าวพอมาเห็นเขาออกแบบห้องน้ำ ของป้ามาห้องน้ำของแม่มาอ้าว ลุงคริสก็อยากเปลี่ยนใจอีกแล้วไปเปลี่ยนกระเบื้องอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจนกลายเป็นเละตุ้มเป๊ะไปเลยอะค่ะ ทีเนี้ยยิ่งมาเจอห้องน้ำ master เนาะทุกบ้านเขาจะมีห้องน้ำแบบว่าเขาเรียกห้องน้ำใหญ่เนาะ โอ้โหทีนี้กลายเป็นลุงคริส อิจฉาตาร้อนเลย jealous bitch เลยอะ <laughs> เนี่ย You see master toilet ใช่ไหม มีอาการ jealous bitch มาก
My original idea.
แกบอกว่าเออนี่เลยเป็นไอเดียของแก <laughs> แต่แกไม่ทำค่ะ อือฮึ ทีนี้น้องที่ออกแบบให้เป็นผู้หญิงด้วย ก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกห้องน้ำห้องน้ำเดียว เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ ทีนี้ทางบริษัทเขาก็ เขาไม่อยากให้เวลามันผ่านไปเขาก็เลยบอกว่าเขาจะไปทำ skim coat ผนังก่อนเฮ้ยป้าก็บอกว่าเฮ้ยจะทาสีเลยเหรอเขาบอกว่าไม่ใช่ยังไม่ได้ทาสีแต่เขาจะไป skim coat skim coat หมายถึงทำให้ผนังฉาบผนังแบบว่าให้เรียบนี่เขาอธิบายมานะคะ ให้เรียบโดยการใช้กระดาษทรายขัด ใช้กระดาษทรายขัดเสร็จแล้วเขาก็จะ skim coat โดยการใช้มันจะเป็นเหมือนปูน skim coat โดยตรง มันจะเหนียวเหนียวเหมือนครีมนะคะเหมือนครีมมันจะมีสีขาวกับสีเทานะคะ ทีเนี้ยเขาก็จะไป skim ให้มันเรียบเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ ลงสีรองพื้น เขายังไม่ลงสีตอนนี้แต่เขาจะ skim มันก็คงต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์อะเพราะว่าบ้านมันสองชั้นเนาะ พอเขาอธิบายมาแบบนี้คือป้าก็บอกว่าป้ายังไม่อยากให้ทาสีนะเพราะว่ากลัวสีมันจะลอกง่ายแล้วก็ เละเป็นโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายังเขาจะไป skim อ๋อโอเคนะเมื่อเขาอธิบายมาแบบนี้ป้าก็บอกโอเคได้เขาก็ยืนยันคำยืนยันว่าเราให้เขาไป skim coat ได้โอ้เขาจะมีแบบว่ายืนยันมีใบยืนยันรับทราบอะไรอย่างนี้นะคะโอ้เป็นระบบดีมากเลยนะคะ บริษัท
But they're still painting last, or have they changed something then?
เขาบอกว่า ตอนนี้เขาจะส่งทีมไป skim coat
Mm.
ให้ผนังมันเรียบหมดโดยการ ใช้กระดาษทรายขัด แล้วก็ลง แล้วตรงไหนเป็นตะปุ่มตะป่ำเขาจะใช้กระดาษทรายขัด ให้ผนังมันเรียบมาค่ะ จากที่เรียบอยู่แล้ว ให้มันเรียบกว่าเดิมอีก ทีนี้เขาเพิ่งจะทาสีรองพื้น แบบว่า ทาสีรองพื้นไปหนึ่งรอบ หลังจากนั้นทาสีจริงหนึ่งรอบ และก่อนจะส่งบ้านทาสีจริงอีกหนึ่งรอบ เบ็ดเสร็จทาสีจริงสอง สีรองหนึ่ง หลัง skim coat แล้วนะคะ
Skim coat.
คือการทำให้ผนัง เขาบอกว่ามันจะเปรียบเทียบได้เลยนะคะ บ้านหลังไหนที่มีการ skim coat ผนังกับไม่ได้ skim coat เนี่ย สัมผัสเนี่ยจะแตกต่างมาก when you skim เนี่ย มันจะเนียน มันจะเรียบกว่านะคะ
Yeah. But they do that today.
I don't know them today or not. Today Sunday.
Mm.
Maybe Monday บางทีอาทิตย์หน้า
Mm. Okay.
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะคะ
But the color?
Color have two color skim coat จะมีสีขาว
No.
สีเทา มันก็อยู่ที่ว่าสีบ้านคุณเป็นสีอะไร ถ้าสีบ้านคุณจะทาทึบๆ
Mm.
ก็ต้องใช้สีเทา skim ถ้าตัวในบ้านอ่ะ ทาสีขาวเขาก็ต้องใช้สีขาว skim
Mm.
เวลาทาสีมันก็จะได้แบบว่าเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
Okay.
Understand อาจจะ speak ไทยนะ
Mm-hmm. 100%.
100% bullshit ลุงมี FC บอกว่า when ป้าเพชซี่ speak ไทยลุงคิดอือหือโอเค <laughs> him bullshit or him understand ก็บอกว่าเข้าใจจริง ๆ หรือว่าลุงแกล้งแกล้งเข้าใจเนี่ย ก็จะได้ถาม you understand really or you bullshit or mix <laughs> หรือว่ารวมทั้งเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง <laughs> คือลุงคิด mix นะคะเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งนะคะ คือรวมมิตรนะคะลอดช่อง จะถามหลายรอบแล้วก็พอดีเลย นึกขึ้นได้ Because when I speak Thai explain อธิบายให้แฟนทางบ้านฟังลุงคิด อือหือ โอเค <laughs> ถ้าเกิดบอกว่า if I say ว่าอ๋อดิดนะ
Yeah.
I put hair soda inside อือหือ โอเค
<laughs>
ฉันใส่ขนโซดา
I like it. Mm, good taste.
บอกแฟนทางบ้านว่า ป้าใส่ขนโซดาไปด้วยนะลุงคริสก็คงจะ อือหือโอเค
Mm. Mm, give me one more.
อร่อย คือกะตีเนียนนะคะ Thai people จะขอตีเนียน you make sense you understand ไง
Yeah.
<laughs> มาจริงๆไม่นะคะ นางมึนตึ๊บนะคะ แต่นางเสแสร้งแกล้งทำนะคะ เพื่อไม่ให้ป้าหน้าแตกอะไรอย่างเงี้ย But good you lovely ไง
Mm-hmm.
<laughs> แบบมันก็ make it feel sad but you bullshit <laughs> อ่ะเชียดเชียด
Mm-hmm.
3 in 1 กาแฟดำ 3 in 1 มันจะเนาะ
Americano.
ของลุงคิดนี่ดำจริงๆนะคะ ก็คือกาแฟกับน้ำร้อนอย่างเดียว เมื่อก่อนแกกินใส่นม แกก็เลิก <laughs> เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะลุงคิดเนี่ย
I stopped about 2 years ago.
เหรอถึงเหรอ
Stopped take milk. Yeah, one cream.
ปีหนึ่งครึ่ง
Mm-hmm. Now
อันนี้ก็สตาร์ทอย่างเงี้
I cannot.
ย
Now I hate it. I cannot drink with milk anymore.
ตอนนี้แกไม่ชอบใส่นม เมื่อก่อนนี่แกติดมากเลยนะคะ นมนี่ต้องซื้อติดบ้านตลอดนะขวดใหญ่ๆแต่แกกินเวอร์ไงแกบอกนมทำให้แกอ้วน แกก็เลยลดนม แต่ <laughs> ก็ยังอ้วนอยู่ดี <laughs> เกิดมาแอบเหยกอะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะนมหรือว่าเป็นเพราะ อะไร แกติดหวาน แกชอบกินไอติมค่ะ แกก็จะแกเลิกไอติมไม่ได้
Uh-huh.
แกก็จะโทษนู่นโทษนี่ เหมือนประเภทแบบเราไม่สวยโทษปี่โทษกลองฉันรวมสวยนะ แต่ปี่กับกลองกระเป๋าไม่ดีอะไรประมาณนี้
Mm-hmm.
ลุงคิดนะคะเนี่ย โซดาก็ยังอยู่ข้างนอกนะคะ ถ้าเช้าๆแบบนี้นะคะ ถ้าเช้ายังไม่ถึงเที่ยงเนี่ย นางจะอยู่ข้างนอก นางจะรู้ตัวค่ะ นางจะเข้าบ้าน หลังเที่ยงหรือก่อนเที่ยงเพราะเป็นเวลานอนของนาง
Think we can finish that? It's a lot, huh?
อือฮึ พี่บอกคิดว่าจะหมดนะ
One.
ป้าถึงไม่ยอมกิน bread I not eat bread เลย หมูนี่ผัดใส่ ซอสหอยอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่อย่างอื่นเลย รสชาติก็ดีแล้วเพราะว่ามันมีท็อปปิ้งอย่างอื่นไง กุนเชียงก็รสหวานเนาะ แฮมมันก็มีเค็มเนาะ ไส้กรอกอย่างเงี้ย มันก็มีรสเค็มอยู่แล้ว อย่าไปใส่ให้เค็มนะคะ มันจะกลายเป็น คือไข่ไม่ต้องไปปรุงอะไรเลย เดี๋ยวมันจะเค็มหมด ครึ้มตลอดค่ะช่วงนี้เนาะ Dark only ไม่ค่อยเห็นดวงอาทิตย์เลยค่ะ ปั่นผ้าไว้ไม่ค่อยจะแห้งแล้วก็อีกเรื่องอ่ะเมื่อวานนะคะ เราไปขับหาไอ้ซักผ้าขนหนูนะคะ พอดีเครื่องที่นี่เขามีให้มันซักผ้าห่มไม่ได้ ขี่ไปดูไม่รู้ออกไปไหนกันอ่ะ ก็ไม่เจอร้านอ่ะซักรีด ซักอบรีด มาเจอตรงตลาดใกล้ๆเนี่ยโอ้ยเนาะ ใกล้เกลือกินด่างจริงๆ พอดีถามยามยามบอกว่าโอ้นู่นตรงอ่ะสี่แยกเราก็ไม่รู้สี่แยกไหนค่ะ โล่งไม่มีบ้านคนเลย
Maybe they had one before 6 months ago, but now it's closed.
หรืออาจจะมีไม่รู้อะเมื่อก่อน ตอนนี้เขาอาจจะปิดไปแล้ว เพราะแถวนั้นมันไม่ใช่เขตชุมชนนะคะ
Actually, many, many shops closed there.
เรามาได้ตรงถนนที่อาหารป่าที่เราไปกินเคยทำคลิปไปอ่ะ ก่อนถึงอ่ะ ไปก็ไม่เจอ คนนั่นหรอก เจอลูกชาย ถามว่า เขาซักผืนเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ต้องรอถามแม่ อ้าวแม่ไปไหน แม่ไปข้างนอก เราก็เลยไม่รอก็เลยเอาไว้ไปเลย พอดีมันขนมาจากเชียงใหม่ด้วยค่ะผ้าห่มอ่ะ4ผืนเลยอ่ะ เครื่องที่นี่ซักไม่ได้เลย มันเล็ก อิ่มแล้วเหรอ
อิ่ม
อ่ะ ปิดคลิปเลย
ต้นนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ อิ่ม แล้ว
In the morning ส่งของกิน ไข่กระทะ Deluxe Premium VIP Super Size
super size
อร่อยมากๆ Try at home
ลองดูนะคะ
และ
ทำไม่ยากด้วย ท็อปหน้าท็อปปิ้งเนี่ยก็ใส่ตามชอบเลย อันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนี่ย
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Thank you for watching.
บาย
Have cheese somewhere. Oh, you eat all the cheese.
อยู่นั่นแหละกิน ชีสอันนี้กินไปช้อนเดียว
You eat all the cheese.
โซดาบอกแบ่งให้หนูมั่งหนูหน้ายาวอยู่ตรงนั้นน่ะเออโซดา
Absitzen. Wait.
ไม่อันนั้นเปิดไม่ได้ เข้ามาไหมลูก เอาไงดี มองหน้าพ่อนะคะเขาจะไม่ค่อยฟังป้าเพชซี่เขารอพ่อเขาเรียกนะคะ เรียกสิ
Okay.
เออ เห็นไหมคะ เนี่ยเขารอพ่อเขาค่ะ รอพ่อเขา พอ อย่าไปให้เยอะ แค่ชิมรสพอแล้วลูก